พาย่างเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง หนาวคือเก่าพี่น้อง ดูคุณตาสิ คุณตาหนาวไหม หนาวบ่
ฮะ
หนาวบ่ คือบ่ไปนั่งหม้องมันแดด เย้
แล้วก็
มันเป็นหยัง ถามหยังก็บ่ฮู้เมีย มัน ยิน โป้มาดูตาหลวงสิ โป้ ดูตาหลวงไปนั่งตากแดดไป ไปนั่งหม้องมันแดดไปหยังมานั่งหดหยัง
แล้วก็
มากหลายห่มขี้เหล็กไปนั่งพุ่นมันจังอันแดด
ไป
นี่ล่ะนั่งตากแดด บรรยากาศกองเฟียงให้เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง เนี่ยต้นบักฮุ่งเอามาปลูกมื้อเช้านี่ ไก่มาเคลียร์ออกพี่น้องเอ้ยยังอยู่บ่นี่ ไก่หลายหลายพี่น้อง อยากมีเงินล้อมกำแพงอยู่หมูหมากาไก่มันสิบ่ได้เพ่นพ่าน อันนี้เป็นข้างบ้านบริเวณข้างบ้านพี่น้อง อันนี้มีต้นบักมี่อยู่สองต้นอันนี้อยู่ข้างบ้าน อยู่หลังบ้านมันเป็นหมากแล้วหมากหนึ่งพี่น้อง อันนี้คือสิแม่นหำบักมี่ จักมันบักมี่อิหยังดอก เจ้าของซื้อมาแหละแต่ว่า แต่ว่าจำบ่ได้พี่น้องมันโดนแล้วสองปีแล้วมั้ง โอ้ยหำมันคือออกหลายแท้พี่น้อง ออกทุกช่อเลยพี่ สงสัยหมากสีดกอยู่นี่ ออกเกือบเกือบทุกกิ่งเลยพี่น้อง บ่คือต้นหลังบ้านต้นหลังบ้านบ่ค่อยออก เลยมีหมากเดียว ปกติแล้วอันต้นบักมี่มันสิบักมี่มันสิออกอัน มันสิออกหน่วยอยู่ลำต้นแม่นบ่พี่น้อง บางต้นมันก็สิออกอยู่นำกิ่งจั่งซี้ แต่ว่าออกอยู่นำลำต้นดี เพราะว่ามันแข็งแรง นี่ก็ต้นมะละกอข้างบ้าน น่าสิใหญ่อยู่ดอกตินี่ แต่ขึ้นประมาณนี้แหละยังอยู่ สิซูมมาหมากทันให้เบิ่งพี่น้อง เอาบักโป้ไปหยังโป้มาแม่โอ้ย มากหลายปลาเฟียง เบิ่งเบิ่งเบิ่งตามบักโป้ก่อนพี่น้องพาไปเบิ่งบักทันมันหล่น เต็มเลย มาเด้อมาเด้อไปไล่เป็ดเพิ่นเด้อ พี่น่ะพี่น้องมันบ่ใครมีคนมาเก็บกินเด้ คนบ้านนี้บ่ใครเก็บกินบักทัน เฮ็ดแต่เวียก แต่มื้อใดลมๆนี่โอ้ยโลดอยู่เบิดมื้อเหม็นพี่น้องเหม็น กลิ่นมันออกเข้าไปในบ้านเลยล่ะ ทันมันเน่า ทันเน่า มื้อนี้บ่ค่อยลม มาแม่มาแม่ไปยองเฟียงเพิ่นได้เร็วๆเบิ่ง พุ่นน่ะเป็ดออกเอ่อเล่นน้ำแล้วออกมายืนพิงแดดแต่งแต่งขน เบิ่งเบิ่งเบิ่งมา แส่ตีว่าโก้กันนะ มักหลายกองเฟียง พุ่นน่ะเพิ่นเอาอั่น เอากิ่งทันมาคือไว้หมามันไปเล่นของเพิ่นพี่น้อง ปานนั้นยังลอยไปทางนั้นอยู่ มาเร็วเร็วเร็ว มาลงมา โอ้ยเล่นกองฟางตากันนะ ไปไปแล้วพี่น้อง ไปทำกับข้าวก่อนสายแล้ว ขี่ตะเวน